ตำรวจแง้มข้อมูลมือมืดที่แอบเอาเพจไอจีแตงโมไปใช้ชี้เป้าชัดโพสต์จากที่ไหน เพจ Drama-addict เปิดเผยรายงานจากข่าวไทยรัฐระบุตำรวจมีข้อมูลเบื้องต้นแล้วว่าคนที่แอบเอาเพจไอจีของแตงโมไปใช้ และเผยแพร่คลิปที่ละเมิดแตงโมอยู่ที่ไหน และกำลังขยายผลต่อ ในขณะที่ข่าวไทยรัฐระบุข้อมูลเพิ่มเติมจากตำรวจไซเบอร์ว่า โทรศัพท์ของแตงโมเป็นยี่ห้อ ไอโฟน สิบสาม โปร สีเซลล่าบลู ความจุ หนึ่ง ทีบี มีภาพในเครื่อง หนึ่งล้านสองแสน ภาพ วันเกิดเหตุพลัดตกเรือถ่ายภาพทั้งที่ลบและยังไม่ได้ลบรวมแล้ว ห้าร้อย ภาพ มือโพสต์ปริศนาโพสต์จากเมืองบอสตัน รัฐแมสซาชูเซตส์ สหรัฐอเมริกา อุปกรณ์ที่ใช้โพสต์คือคอมพิวเตอร์และโทรศัพท์มือถือ ตั้งเวลาโพสต์แบบอัตโนมัติ ให้โพสต์ในช่วงเช้า กลางวัน และมืดตามเวลาของประเทศไทย เพราะเวลาต่างกัน ตำรวจเปิดเผยเพิ่มเติมว่า มือมืดรายนี้มีการไลน์จากบอสตันพูดคุยกับบุคคลหนึ่งที่แตงโมรักและเคารพ คุยกันนานกว่าสองชั่วโมง และตำรวจมีหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่ามีการโอนเงินให้กันเป็นจำนวนหลักแสน ตอนนี้ที่ตำรวจต้องการคือขอให้ผู้ที่เป็นตัวแทนของแตงโมตามกฎหมายเข้าแจ้งความดำเนินคดีเพื่อที่ตำรวจจะได้ลุยต่อไปได้